สวัสดีค่ะทุกๆคน หวังว่าพวกเราคงจะสบายดีกันเนาะอืม ยังมีภาระหน้าที่ในชีวิตที่เราต้องทำกันอยู่เนาะเดี๋ยวปรับแสงนิดนึง โอเค กล้องมันเอียง อ่านะ อาทิตย์นี้นะคะส่วนตัวไม่ได้ออกไปวิ่งนะคะเออออกไปวันหนึ่งสิออกไปวิ่งวันหนึ่งนะคะเราก็ เอ่อ ฝึกโยคะ วันนี้เป็นวันที่สอง พรุ่งนี้น่าจะอีกวันหนึ่งก็คือสามวันสรุปแล้วอาทิตย์นี้คือตัวเองสามารถ ออกกำลังกายได้สี่วันอาทิตย์ที่แล้วสามวันนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตของเรานะคะก็พยายาม สร้างวินัยแล้วก็หา หาเวลาให้มัน ให้มันได้อะถ้าเราอยากทำอะไรเราก็ต้องทำได้เนาะเออก็ทำเท่าที่ร่างกายเราไหวนะคะอย่าหักโหมเกินไปอย่างวันนี้เช่นวันนี้นะคะฝนตกเราก็รู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยพออากาศมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ่อเหมือนกับครั่นเนื้อครั่นตัวเราก็จะพยายามไม่ไปออกไปวิ่งข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะมี ทำงานตอน บ่ายโมงนะคะแล้วก็ ก็จะจบแล้ววันนี้นะคะ หาเวลาให้ได้กับตัวเองนะคะให้ให้อย่างน้อยสักอาทิตย์ละสามวันก็ยังดีนะคะวันละยี่สิบนาทีก็ได้นะคะเพื่อเป็นการให้ร่างกายของเราเนี่ยเลือดลมสูบฉีดนะคะแล้วก็เหงื่อออกระบายความร้อนออกร่างกายระบายของเสียออกร่างกายแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นช่วย ให้เราเนี่ย มีความเงียบมีความสงบ นะคะ พอความเงียบความสงบมันเข้ามาเนี่ยจิตใจของเรามันก็จะนิ่งพอจิตใจของเรานิ่งปุ๊บเนี่ยการ จะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเรื่องงานไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องควบคุมอารมณ์ของตัวเอง นะคะมันก็จะ ละเอียดขึ้นนะคะ เรา เอ่อเรื่องความละเอียดเรื่องจิตใจเนี่ยมันมันต้อง อืมมันมันก็ดีนะเพราะว่าบางทีเนี่ยพวกเราอยู่ทำงานกันในกลุ่มก้อนใช่ไหมมันก็ถ้าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะคุมอารมณ์ได้คุมวาจาคุมการกระทำหลายๆอย่างของตัวเองที่รู้สึกว่าจะไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนหรือไม่สบายใจเราก็ไม่ต้องทำนะมันก็เป็นการช่วยลด เอ่อความ ความเป็นทุกข์ให้กับคนอื่นบ้างนะคะอ่างั้นวันนี้นะเราก็จะมาฝึกโยคะกันด้วยกันนะคะโยคะนะคะเสริมสร้างนะคะ อย่างทำที่ฝึกอัชทังก้าโยคะเนี่ยก็คือมันก็สามารถฝึกเองที่บ้านได้นะคะ ฝึกไปแบบนี้นะคะ ทุกๆรอบทุกๆครั้งนะคะ มันจะช่วยให้ร่างกายของเราเสริมความแข็งแรง บวกกับความยืดหยุ่นในของกล้ามเนื้อนะคะ ทุกๆส่วน แล้วก็รวมถึงสมองของเรานะคะ ช่วยให้มีความ control จดจ่อแต่ว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะคะ วันนี้อาจจะมีเป็นสองเทป เราจะอัดลงแค่สามสิบนาทีนะคะ หรือว่ายี่สิบห้านาทีแล้วเราก็ตัด แล้วก็จะไปต่อเทปสองนะคะ เราจะเอาให้ได้สักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะสำหรับการออกกำลังกายวันนี้เนาะ โอเค งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ การเอ่อเนี่ยช่วงที่ ช่วงที่เขาชัตดาวน์ประเทศใช่ปะตัวเองอะไม่ได้ไป ฝึกโยคะที่สตูดิโอนะคะ ฝึกอยู่ออนไลน์ข้างหน้ากับพวกเรา แล้วก็เกิดมีปัญหาบาดเจ็บเรื่องการ เล่นยึดวุดวิดพื้นเกินไปเกินเหตุนะ มันทำให้เราบาดเจ็บที่ไหล่นะคะ แล้วพอเราฝึกท่าไหว้พระอาทิตย์เนี่ย ประมาณสัก สามเดือนกว่าๆ สามสี่ เดือนน่ะรู้สึกว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนแล้วก็เมื่อวานนะคะไปฝึกที่สตูดิโอ รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นน่ะแล้วก็มีความอ่อนมากขึ้นนะคะจากผิดจากที่เราคือมันจะเห็นความแตกต่างเลยอะว่าเออเนาะแล้วก็บวกกับที่เราเอ่อไปออกกำลังกายแบบไปวิ่งด้วยนะมันก็เลยช่วยรู้สึกว่าเออร่างกายของเรามันแข็งแรงขึ้นมากเลยจริงอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ตามกันมานะพวกเรา โอเคถ้าไหว้พระอาทิตย์ A กับ B นะคะ เหมือนเดิมนะ ถ้าสมาธิเทนะคะหายใจเข้านะคะกางมือออกเดี๋ยวก่อนคนที่เพิ่งเคยเข้ามานะคะถ้ายังไม่เคยเข้ามานะให้เข้าไปดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะคะ อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า เนาะมันจะมีท่าเนี่ยเข้าในเพจนี้นะคะแล้วก็มันจะมีท่าลอง search เข้าไปนะคะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า สำหรับการท่าฝึกโยคะอัชทังก้าโยคะสำหรับ beginning นะคะ นะให้ไปเริ่มดูนะคะแต่อันนี้จะไปกันแบบที่เราฝึกกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะหายใจเข้านะคะกางมือขึ้นไปเลยค่ะยืดลำตัวขึ้นไปหายใจออกนะคะขมวหน้าท้องยกฝีเย็บโอ้โหขาตึงมากเลยวันนี้ดอกศีรษะถ้าเกิดขาตึงวันนี้นะคะวางมือที่เข่าวางมือที่แตะที่พื้นงอเข่านะคะดอกศีรษะขึ้นนะคะพยายามยืดขาดูซิว่ามันโอเคไหมหายใจเข้านะคะยืดลำคอ สายตาเรามองที่จมูกนะคะหายใจออกก้าวเท้ายาวๆไปทางด้านหลังเลยนะคะถ้าใครทำได้ สองเท้าเลื่อนตัวมาให้ข้อมือกับข้อไหล่เอ่อช่วงหัวไหล่เท่ากันเขมวหน้าท้องยกฝีเย็บ หายใจออกนะคะเขมวหน้าท้องนะคะงอแขน หายใจเข้าผลักลำตัวขึ้นค่ะ โอ้โหตึงมากนะคะวันนี้เปิดหัวไหล่นะคะขาเราไม่ไม่ติดพื้นนะคะขาลอยจากพื้นนะคะ เอ่อหายหายใจนะคะยกกระดูกหน้าอกขึ้นนะคะไหล่ของเราไม่ชิดติดหูนะคะยืดขาตึงมีกำลังนะคะหายใจออกนะคะ ยกสะโพกขึ้นนะคะถ้าพวกเรา เสือย่น ถ้าพวกเรานะคะขายังตึงสามารถ ที่ส้นส้นเท้าวางไม่ติดพื้นนะคะสามารถเดินเข้ามาให้ใกล้นิดนึงปลายเท้าหันเข้านิดนึงนะคะส้นเท้าหันออก แล้วลองเช็คดูนะคะว่ายืดขาเป็นไงเนาะ ถ้ามันยังตึงก็งอไว้นะคะถ้าไม่ตึงก็ยืดนะคะ กระดูกสันหลังของเราให้เหยียดตรงพลังแขนของเรานะคะเหยียดตรงนะไม่งอข้อศอกนะคะ หายใจแบบอุจจายีนะคะหายใจเข้าแบบมีเสียงตรงลำคอหายใจออกแบบมีเสียงตรงลำคอ เราจะอยู่ตรงนี้ห้าลมหายใจนะคะหนึ่ง สอง สามยกฝีเย็บขึ้นนะคะเขมวหน้าท้อง สี่ห้าหายใจเข้านะคะก้าวเท้ายาวๆมาทางด้านหน้าเลยนะคะ หายใจออกดรอปศีรษะลงเลยค่ะ ขาตึง หายใจเข้าเขมวหน้าท้องยกฝีเย็บกางมือขึ้นมาเลยค่ะ หายใจออกนะคะ ยกฝีเย็บเขมวหน้าท้องตลอดเวลานะคะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าเงย หายใจออกก้าวเท้าไปทางด้านหลังนะคะเลื่อนตัว หายใจเข้าผลักลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออกยกสะโพกขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้านะคะก้าวเท้ายาวๆมาทางด้านหน้าเลยค่ะ หายใจออก หายใจเข้ากางมือขึ้นมาเลยนะคะ หายใจออก เราจะทำอีกสามรอบนะคะ <coughs> หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เช็คนะคะว่าเรายกฝีเย็บหรือเปล่านะคะ แขม่วหน้าท้องตลอดเวลานะคะ หายใจแบบมีเสียงทั้งเข้าและออก สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้านะคะ ก้าวเท้ายาวๆมาทางด้านหน้าเลยนะคะ กระดูกสันหลังของเราให้เหยียดตรงนะคะ หายใจออกนะคะ หายใจเข้านะคะ แขม่วหน้าท้อง ยกลำตัวเราขึ้นมา หายใจออก จัดกางเกงแป๊บ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าผลักลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้านะคะ ก้าวเท้ามาเลยค่ะ หายใจออก หายใจเข้ากางมือขึ้นมาเลยนะคะ หายใจออก รอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายืด หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้านะคะ ก้าวเท้ามาเลยค่ะ หายใจออก หายใจเข้า กางมือขึ้นมาเลยค่ะ หายใจออก เราจะทำท่าไหว้พระอาทิตย์ B นะคะ ห้ารอบ หายใจเข้างอเข่าเลยนะคะ กางแขนขึ้นมา หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าผลักลำตัวขึ้น หายใจออก หายใจเข้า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  หายใจออก หนึ่ง ดูเรื่องการหายใจนะคะ เขม่วหน้าท้องยกฝีเย็บ สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้านะคะ ก้าวเท้ายาวๆมาเลยค่ะ หายใจออก หายใจเข้างอเข่านะคะ ยกลำตัวบนขึ้น กางมือขึ้นมา สายตามองที่ปลายนิ้วนะคะ หายใจออก หายใจเข้า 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 หายใจออก
หนึ่ง จัดเท้าของเรานะคะ ปลายเท้าแตะพื้นนะคะ ขาตึงถ้าเราทำได้นะคะ หลังไม่งอ สอง ถ้ากระดูกสันหลังของเรายังงอนะคะ ให้งอเข่าไว้นะคะ สาม สี่ ห้า หายใจเข้านะคะ ก้าวเท้ายาวๆมาเลย
หายใจออก
หายใจเข้างอเข่านะคะ
หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก
หายใจเข้ายืด
หายใจออกก้าวเท้ายาวๆเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า
หายใจออก
หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ยกสะโพกค่ะ
หนึ่ง
สอง
โอ้ยสำลักน้ำลายขอโทษ สาม สี่ ห้า หายใจเข้านะคะ ก้าวเท้ายาวๆเลย
หายใจออก
หายใจเข้างอเข่านะคะ
หายใจออก อีกสองรอบเนาะ หายใจเข้าค่ะ พลังเลยค่ะ หายใจออก
หายใจเข้า หายใจออก
หายใจเข้า
หายใจออก
หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าผลักลำตัวขึ้น หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก
หนึ่งขาตึงแขนตึงนะคะ ถ้าทำได้แต่ถ้าไม่ไหวก็งอเข่าไว้นะคะ สองสายตามองที่ปลายจมูกหรือว่าที่สะดือของเรา สามไหล่เราไม่ชิดติดหูนะคะ สี่ห้าหายใจเข้านะคะก้าวเท้ามาเลยค่ะ หายใจออก
หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นงอเข่ากางมือขึ้นมานะคะ หายใจออก รอบสุดท้ายนะคะหายใจเข้า หายใจออก
หายใจเข้า
หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าผลักลำตัวขึ้น หายใจออก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้านะคะก้าวเท้ายาวๆมาเลยค่ะ
หายใจออก
หายใจเข้างอเข่านะคะ
หายใจออก ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะเราจะทำต่อยาวเลยนะหายใจเข้า กระโดดนะคะ ใช้ข้อมือเอ่อสองนิ้วเกาะปลายปลายนิ้วโป้งนะคะงอเข่าก่อนเนาะจัดหลังของเราสายตามองที่จมูกนะคะ ค่อยๆหายใจออกนะคะดรอป
หลังลงนะคะศีรษะเรามองเอ่อสายตาเรามองที่จมูกตลอดเวลานะคะแล้วก็ค่อยๆยืดขาเราดูนะคะว่าเราได้แค่ไหนนะคะพร้อมกับถ่ายเทน้ำหนักมาที่ปลายเท้าของเราทั้งสองข้างนะคะ สอง ท่านี้เป็นช่วยท่าเรื่องหน้าท้องนะคะขาหลังนะคะแล้วก็สันหลังเรานะคะสาม สี่ ห้า เราจะอยู่ตรงนี้อีกสักห้าลมหายใจนะคะ มันตึงวันนี้ หก เจ็ด แปด แขนเราแบบไม่ได้ออกกำลังเลยนะคะ เก้า สิบ หายใจเข้านะคะ ยืดแขนตึงนะคะ สายตามองที่ปลายจมูกนะคะ กระดูกสันหลังตรง แขม่วหน้าท้องยกฝีเหยียดตลอดเวลานะคะ พร้อมกับสอดปลายนิ้วเข้าใต้เท้าของเรานะคะ เข้าลึกได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆหายใจออกนะคะ
ดรอปลำตัวบนลงนะคะ พร้อมสายตามองที่จมูกตลอดเวลา งอเข่าหนึ่งรอบนะคะ ให้กระดูกหน้าอกเราแตะที่เข่าเราเลย ถ้าทำได้ หลังจากนั้นค่อยๆยืดเข่าขึ้นอีกทีนะคะ เราสามารถลงไปลึกไปอีกนะคะ แขนของเราไม่ทำอะไรเลยนะคะ เช็คขาของเราว่าตึงไหม วันนี้ตึงมากๆนะคะ สอง ห้า สาม ถ่ายเทน้ำหนักมาที่ปลายเท้าทั้งสองข้างนะคะ เท้าด้านในกดลงไปด้วยนะ ฝ่าเท้าด้านในนะคะ กดให้ลงแตะ แตะไปด้วยนะ สาม สี่ เราจะอยู่ตรงนี้สิบลมหายใจนะคะ ห้า มันตึง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หายใจเข้านะคะ ยืดแขนตึง สายตามองที่ปลายจมูกนะคะ หายใจออกยกลำตัวเราขึ้นมานะคะ อยู่ในท่าสมาธิเทนะคะ หายใจเข้ากางมือขึ้นไปเลยค่ะ ยี่สิบสาม นาทีแล้วนะคะ ให้ให้กางให้กว้างกว่าสะโพกเรานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆใช้ฝ่าเท้า เอ่อ เท้าด้านขวานะคะ ไปทางด้านหน้านะคะ ด้านซ้าย สี่สิบห้า องศา พร้อมกับเอานิ้วโป้เราเกี่ยวปลายนิ้วนะคะ กระดูกหน้าอกงัดขึ้นกระดูกสันหลังเป็นเส้นตรงนะคะ สายตามองที่ปลายนิ้วด้านซ้ายนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้านะคะ กางมือขึ้นมาเลยค่ะ บิดเท้าเราเลยนะคะ หายใจออกผู้เริ่มใหม่นะคะ ค่อยๆกลับไปดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง ถึง อี พี ห้า นะคะ สาม ไหล่ให้เป็นเส้นตรงนะคะ สี่ ห้า หายใจเข้านะคะ กางมือขึ้นมาเลยนะคะ บิดหมุนสะโพกเลยนะคะ แล้วก็ เหมือนกับเขาเรียกอะไรยกกล้ามเนื้อตรงนี้เข้ามาข้างในเลยนะคะ ใช้ฝ่ามือด้านซ้ายมาวางคู่กับเท้าด้านขวานะคะพร้อมกับกระดูกหน้าอกงัดขึ้นนะคะ ก้นเราไม่แอนนะคะกระดูกสันหลังตรงสอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้านะคะยกลำตัวขึ้นมา หายใจออกนะคะ วางมือลงไปมือของเรานะคะยันพื้นเอาไว้นะคะเป็นขาเป็นเท้าที่สองของเรานะคะเท้าที่สามนะคะ งัด สามเหงื่อกำลังซิกซิก สี่ ห้าหายใจเข้านะคะ กางมือขึ้นมาเลยค่ะ หายใจออก หายใจเข้ากางขาขึ้นไปนะคะครั้งนี้ก้าวยาวๆนะคะงอเข่าด้านหน้าวางมือไว้นะคะ พร้อมกับขาหลังตึงนะคะเหยียดกระดูกสันหลังของเราให้เหยียดตรงกระดูกหน้าอกยกขึ้นเขมวหน้าท้องยกฝีเย็บนะคะสายตามองที่มือด้านซ้ายนะคะ สอง สาม สี่ห้าหายใจเข้านะคะ ยกฝีเย็บเขมวหน้าท้อง หายใจออกนะคะหนึ่ง สองสี่ข้างของเราทำงานนะคะ สามฝ่าเท้าแตะพื้นนะคะ สี่ห้าหายใจเข้านะคะ กางมือขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ เอาข้อศอกซ้ายนะคะมาขัดไว้ที่เข่าด้านขวานะคะเอามือซ้ายวางไว้แตะกับพื้น ขาหลังเปลี่ยนนะคะ หนึ่ง สายตามองที่มือด้านขวานะคะ หายใจ สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้านะคะ กางมือขึ้นมาเปลี่ยนขาเลยค่ะ ข้อศอกด้านขวานะคะมาขัดไว้กับเข่าด้านซ้ายนะคะ เอามือด้านขวาวางไว้ข้างๆเท้าด้านซ้าย งอไว้หนึ่ง ขาหลังแข็งแรงนะคะ สองเข่าของเราเนี่ยดันข้อศอกของเรานะคะ สาม สี่ ห้าหายใจเข้านะคะ ยกลำตัวขึ้นมา หายใจออก อ้าว เหงื่อกำลังมาแล้วนะคะเราจะตัดตรงนี้นะคะแล้วตามมานะ